สวัสดีค่ะ Hello 大家好 มาจ้า มาจ้า วันนี้เมนูพิเศษนะคะ วันนี้ยำสับปะรดกุ้งสดจ้ะ ยำสับปะรด 今日整呢個菠蘿蝦，菠蘿蝦沙律啊，適合夏天㗎啦，食呢個就開胃㗎啦啊。สับปะรดเราหั่นไว้แล้วนะคะ สับปะรดหวานนะคะ อันนี้สับปะรดหวาน 呢個好甜㗎啊。 กุ้งสดเราผ่าหลังไว้แล้วนะคะ กุ้งสด ล้างน้ำสะอาด เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะ เดี๋ยวจะไปลวกซะก่อน 呢個係蝦啊，開咗背脊啊，開咗背脊，一陣要嚟淥嘅啊。仲有蝦米，整碎佢啊，要嚟烘咗先，烘咗之後要嚟攪拌機，攪拌機啊，整整整咁樣啊。อันนี้เป็นกุ้งแห้ง กุ้งแห้งเอาไปคั่วก่อนนะคะ เอาไปคั่วแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดนะคะ นี่คือกุ้งแห้งจ้า กุ้งแห้งป่นนะคะ มีกะปิ 有蝦醬 有蝦膏啊 อันนี้ใส่กะปินิดหน่อยนะคะ เราจะใส่กะปินิดหน่อย เครื่องของเราก็จะมีอันนี้นะคะ พริก หอม หอมแดงเดี๋ยวจะซอย แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็มะนาว แล้วก็น้ำปลา อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาซอย 呢個乾蔥同埋辣椒，同埋仲有檸檬嘅 啊，切好啲先。เราจะมาซอยหอมซอยก่อนนะคะ เมนูนี้เหมาะสำหรับอากาศร้อนนะคะ อากาศร้อน รู้สึกเบื่ออาหารก็เลยอยากจะกินพวกยำๆ อะไรแซ่บๆ นะคะ เมนูเหมาะสำหรับหน้าร้อนเลยจ้า 呢個天氣熱咧，係好適合食呢啲㗎，唔開胃啊嘛，唔開胃食嘢嘅，就整呢個菠蘿蝦沙律啊！大家未試過可以試下啊。OK，ขยำขยำก่อนจ้า ให้มันแตกออกจากกันนะคะ 整整咗佢散咗先啊。OK。ใส่ไว้ในจาน พริกตามใจชอบเลยนะคะ พริกนะคะ 唔食得辣就唔好落太咁多辣啊，落一粒就夠啦，如果唔食得辣。我比較食得辣，我落多啲辣椒啊，刺激啲啊。ก็จะกินเผ็ดนะคะ ก็จะมาหั่นซอยพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูใส่เยอะๆ หน่อย ชอบแซ่บๆ รสเปรี้ยวหวานนะคะ รสนี้นะ ก็จะ甜甜酸酸 鹹鹹甜甜酸酸鹹鹹啊 รสชาติก็จะออกเค็มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ รสชาตินะคะ เหมาะสำหรับหน้าร้อน กินพวกยำต่างๆก็กินมาเยอะแล้ว ลองยำสับปะรดมั่ง ยำสับปะรดกุ้งสด เมนูง่ายๆนะคะ 好簡單啊，大家。โอเค จากนั้นเราจะมาหั่นมะนาว ก็มา切定呢個檸檬先啦。檸檬我落，大家食酸啲就可以落酸啲啊，隨得你中意啊，ตามใจชอบเลยนะคะ มะนาวนะคะ ชอบรสเปรี้ยว <coughs> สับปะรดนี่มีรสหวานแล้ว <coughs> โอเค เรามาลวกกุ้งกันเลยจ้า โอเค น้ำเดือดแล้วใส่กุ้งลงไปจ้า 水滾之後咧，就放啲蝦落去，淥一淥佢。โอเค แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วตักกุ้งขึ้นจ้า 潷上嚟啊！嗰啲水咧，我哋要啊淥嗰啲蝦咧，我要少少㗎。เราจะเอาน้ำที่เราลวกกุ้งไว้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ยำนะคะ เราจะมาละลายกับกะปินะคะ 咁啊，潷少少呢個淥過嗰啲蝦嗰啲水啊，要嚟整呢個蝦醬，要整溶嗰啲蝦醬啊。โอเค นิดหน่อยนะคะ เรามาทำการยำเลย 放啲蝦醬落去，蝦膏，放嗰啲頭先嗰啲水少少啊，ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำที่ลวกกุ้งนะคะ แล้วก็บี้บี้กะปิเลยจ้า บี้บี้กะปิเลยนะคะ 咁啊整溶佢啊，啲蝦醬啊，啲蝦膏，เราจะมาละลายกะปินะคะ น้ำที่เราลวกกุ้งนั่นแหละ กะปิมีรสเค็มแล้ว แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะคะ 啲蝦膏咧、蝦醬咧，有啲鹹味啊，就唔好落咁多魚露啦。เราจะไม่ใส่ น้ำปลาเยอะนะคะ ใส่น้ำปลา น้ำปลา 1 ช้อน 落一羹 少少個糖 น้ำตาลนิดหน่อย สับปะรดมีรสหวานแล้วเราก็ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ไปนิดหน่อย จากนั้นใส่เครื่องเข้าไปก็จะเป็นหอมแดงพริก หอมแดงพริก 落啲辣椒啊、乾蔥啊，放落去嘅。 ใส่หอมแดงซอย บีบมะนาว 擠檸檬落去 ใส่น้ำมะนาวเข้าไปนะคะ บีบมะนาวเข้าไปจ้า อันนี้ใช้สองลูกนะคะ ตามใจชอบเลยจ้า ไม่ได้เปิดไฟนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าลวก ไม่ใช่นะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ เอากระทะยำเพราะว่าไม่มีกะละมัง จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน 撈撈一齊 ใส่สับปะรดเข้าไป 放啲菠蘿落去，放啲蝦落去，ใส่กุ้งเข้าไป ตามด้วยกุ้งป่น แล้วก็蝦 蝦碎 放落去 咁啊撈撈啊佢 คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมดู คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ชิมดูจ้า ชิมดูก่อนนะคะ ชิมน้ำก่อน อร่อยมาก ขอหวานอีกนิดนึง 再加少少糖落去 ตามด้วยน้ำปลาอีกนิดนึง 再落啲少少魚露落去 แค่นี้ละจ้า ใส่น้ำมะนาวอีกนิดนึง น้ำมะนาวไม่พอ โอเค จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ มีรสชาติของกะปิ ชิมน้ำก่อนนะคะ อร่อยมาก อร่อย อร่อย เปรี้ยวๆ หวานๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ใส่จานได้เลยนะคะ เสียงติ๊บ ใส่จานได้เลยจ้า โอเค แซ่บมากเลยจ้า แซ่บมากเลยจ้า วันนี้นำเสนอเมนูยั่วๆ นะคะ เมนูง่ายๆ ยำสับปะรดกุ้งสดจ้า วันนี้นำเสนอนะคะ 菠蘿沙律，菠蘿蝦沙律搞掂啦，大家。ขอบคุณที่รับชมนะคะ 多謝大家收睇。